สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดูบุ้งกี๋ใหม่ของเสี่ยวิครับ ซื้อมาหมาดๆ กับบ่าวหิบแชนแนลครับ บุ้งกี๋ใหม่ครับ
จบเขาแต่มาจบครับ ผมเห็นบ่ ผมที่ครับ เรา มันก็จังเร็ว
ใหม่หรือมือสองเลย
ฮะ มือสอง
สอง
หลายปี
ราคาเท่าไหร่ครับ
อะไรนะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
นี่เหรอ
ครับ
เท่าไหร่นะช่างนะ 12,000 ครับผม
12,000 ครับ
12,000
สวยเลยครับ ทำสีให้ใหม่ด้วยครับ
มันบ่งาม เฮ็ดใหม่ แก้ใหม่ บ่งาม
นี่จะทำตรงนี้ใหม่นี่
อ๋อ
ทำใหม่
ทำไมครับ ดูไม่แข็งแรงใช่ไหมครับ
ไม่สวยงาม อ๋อ ปูดติดๆ นะ
ใหญ่กว่าเก่าเลย
แล้วก็โคลีโฮน มันลืม
ใหญ่กว่าเก่าหรือท่อเก่า
ใหญ่กว่าเก่าอยู่
โอ้ ใส่คันนั้นครับ ตอนนี้ช่างมาเช็คปั๊มให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ครับ ช่างแจ้แทรกเตอร์ครับ ใครสนใจติดต่อได้เลยครับ บริการซ่อมรอบพื้นที่
ตัดดีนะ
มันเป็นเลี่ยน เลี่ยนสิบ่แม่นเลี่ยนที่เฮาต้องไกลๆ เลี่ยนขยาย มันเลี่ยนซูม เลี่ยนขยายออกไปไกล เดี๋ยวจะให้เบิ่งเลี่ยนปกติ
เขียวนี่ ไอ้เขียว เขียว
โอ้ บุ้งกี๋ห้าไฟนะครับ โอ้ ใหญ่กว่าเดิมแน่นอนครับ ทีมงานตำบักหุ่งมาแล้วครับ สงสัยจะได้กินข้าวแล้ว
หิวข้าวพอดีครับ
ไปเมี้ยนสายไฟเขา <laughs> เทดำเขียว <laughs> เทจนสิแล้ว บ่เห็นสายไฟอีก <coughs> เอาเบิ่งไปไหนวะ เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย <coughs> อย่าดิ้น อย่าดิ้น บ่ได้ บ่ได้ <coughs> เรียบร้อย จอดไว้หั่นละ เอา เอว <laughs> เอวดีครับ พอแล้ว ล้อหน้ามันลงแล้ว
แม่นครับ ผมตื่นมาก็
ได้กี่เที่ยวครับ สนิมครับ พี่หนิมครับ
สองเที่ยว
สองเที่ยวครับ นี่ครับดาวติ๊กต็อก พบกับบอลหมากพลู
ไอ้ฮิปฮอป ไอ้ฮิปฮอป
อันนี้ไผ่หลอนครับ ส่งเข้าประกวด
มันหนักกำหมกฮวง
ขอสอบถามหน่อยครับ เมื่อกี้เป็นไร
มันหนักกำหมกฮวง
เอาหนาไปยังไม่ซุปครับนะ
เอ้า บ่ได้ช็อตเด็ดซ้ำ ไปลงหั่น
บ่ได้ช็อตเด็ดเลย
โอ้
ตาเกียร์มาเนี่ย
พี่หนิมจากเหล่าเสือโก้ครับ ดูหน้าค่าตากันไว้นะครับ ขับนะ คันนั้นครับ ขับมิตซูสีขาว เอกลักษณ์เขา เอกลักษณ์เสียงจิ้งหรีดครับ เอาละครับ ขออนุญาตรับประทานอาหารกลางวันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมกันใหม่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe กดติดตามช่องวัยรุ่นบ่อดินนะครับ ขอบคุณครับ
ผู้ถือถือจนปวดแขนเลย